เราเริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพตอนสายๆ แดดอ่อนๆ ลมเย็นที่ลอดเข้าหน้าต่างรถทำให้ทริปนี้ดูเหมือนการพักผ่อนที่สมบูรณ์แบบ เราขับรถลัดเลาะผ่านทิวเขาจนมาถึงจุดกางเต็นท์ริมลำธารลับในช่วงโพล้เพล้ แสงอาทิตย์สีส้มสุดท้ายกำลังตกลงหลังยอดไม้ บรรยากาศเงียบสงบจนได้ยินเสียงน้ำไหลผ่านโขดหิน มื้อค่ำท่ามกลางแสงดาว หลังจากกางเต็นท์เสร็จ กิจกรรมที่รอคอยก็เริ่มขึ้น ผมกับเพื่อนช่วยกันก่อเตาถ่าน กลิ่นเนื้อย่างหอมกรุ่นคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงเนื้อฉ่าบนตะแกรงเหล็ก และเบียร์เย็นๆในมือทำให้ความเหนื่อยล้าหายเป็นปลิดทิ้ง เฮ้ย กลิ่นเนื้อหอมจังวะ เหมือนมีคนมาแอบดมเลย เอกพูดติดตลกพลางมองไปในความมืดที่ขอบตลิ่ง ผมหัวเราะรับ โดยไม่สังเกตเลยว่า ในพุ่มไม้หลังเต็นท์มีเงาสีดำยืนนิ่งสนิทมองดูเราอยู่ เสียงลากผ่านความมืด พอดึกสงัด เราต่างแยกย้ายเข้าเต็นท์ ลมป่าเริ่มพัดแรงขึ้นจนผ้าใบเต็นท์สะบัดดังพึบพับ ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียง ชึก ชึก เหมือนคนเอาของมีคมสับลงบนเนื้อสดๆ ดังมาจากทิศทางของเตาถ่านที่ดับไปแล้ว ผมแง้มซิปเต็นท์ดู ภาพที่เห็นคือร่างชายแก่ผอมแห้ง ผิวหนังซีดเผือด จนเห็นเส้นเลือดดำ กำลังใช้มือเปล่าๆฉีกเนื้อย่างที่เหลือของพวกเรากินอย่างตะกละตะกลาม เขามองตรงมาที่ผม แล้วแสยะยิ้มจนปากฉีกถึงใบหู ผมสะดุ้งสุดตัว เหงื่อท่วมกาย แสงแดดยามเช้าส่องทะลุเต็นท์เข้ามา เสียงนกร้องและเสียงน้ำไหลดูปกติสุข จนผมใจชื้น ฝันไปเหรอวะ ผมพึมพำกับตัวเอง พลางลุกออกมาสูดอากาศข้างนอก ผมเหลือบไปเห็นศาลไม้เก่าที่ถูกเครือเถาวัลย์ปกคลุมอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ริมทางเข้า ซึ่งเมื่อวานเรามองไม่เห็น บนศาลนั้นมีถ้วยดินเผาใส่เศษเนื้อที่เน่าบูดจนหนอนขึ้น ผมขอขมาเจ้าที่เจ้าทางด้วยมือที่สั่นถวาย ลูกช้างขอโทษที่ล่วงเลย ไม่รู้จริงๆว่าที่นี่มีเจ้าของ ขณะที่รถเคลื่อนตัวออกไป ผมมองกระจกหลัง เห็นชายแก่คนเดิมยืนแสยะยิ้มแบบเดียวกับในฝัน แล้วชูชิ้นเนื้อสดในมือขึ้นเหมือนจะบอกว่า คราวหน้าอย่าลืมเอามาฝากอีก